สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่ช่วงรีวิวกับทาง Jhero Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวหุ่นยนต์จากซีรีส์ขบวนการคิราเมเจอร์อีกแล้วนะครับ ซึ่งคราวนี้ก็ถึงคิวของหุ่นยนต์ของนักรบคนที่ 6 Kiramai Silver แล้วนะครับ กับหุ่นที่มีชื่อว่า GigantDriller นะครับ นี่หุ่นสีส้ม แซมเพชรระยิบระยับ โดยร่างที่เป็น vehicle นะฮะจะชื่อว่ามาชินริวแจนนะฮะ ก็จะเป็นรถสว่านสามหัว ตีนตะขาบ โอ้โห ดูถึกสมบุกสมบันมากเลยนะเนี่ย แน่นอนว่ามันก็สามารถสไลด์ไปมาได้ ขนาดก็ถือว่าพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย จับถนัดมือเหมือนกัน โดยนอกจากตัวยานนะฮะ ก็ยังมีคิราเมสโตนแถมมาอีกก้อนหนึ่งนั่นก็คือ Shining Kirame Stone นะฮะ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากสำหรับการแปลงร่างเป็นหุ่นรบ GigantDriller นะฮะ คือถ้าไม่มีไอ้ก้อนเนี่ย คือแปลงร่างไม่ได้แน่นอนครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาแปลงจากยาน vehicle เป็นหุ่นรบเต็มรูปแบบกันดีกว่าครับ ขั้นแรกนะครับ สว่านนะครับสองอันล่างนะครับ พับเป็นขาหุ่นอย่างนี้ นี่แล้วก็พับเป็นเท้าจะได้ตั้งได้นะครับ ต่อไปก็หมุนเป็นลำตัวนะครับ โดยสว่านอีกข้างก็จะเป็นแขนขวา ส่วนตัวที่คีบข้างบนก็จะเป็นแขนซ้าย นี่พับลงมา อย่างนี้ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ สไตล์การแปลงหุ่นก็ไม่มีอะไรต่อไปทีนี้ทีเด็ดสุดครับผม หยิบ Shining Kirame Stone ขึ้นมา และสิ่งที่เราต้องทำนะก็คือ วางมันลงไปบนแท่นล่าง จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราวางปุ๊บเนี่ย ไฟก็จะติดปั๊บเลย และอันนี้ถือว่าทีเด็ดสุดๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่ถือว่าน่ารักมากเลยก็คือ เอาไอ้แขนขวาที่เป็นสว่านนะฮะ พับขึ้นมากดปุ่มตรงหัวไหล่ปึ้ง นี่เป็นไง หัวเด้งออกมาแล้วฮะ และทีนี้ก็จะพับหน้าได้อย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อยครับผมกับหุ่น GigantDriller นั่นเอง นี่ เอาจริงผมว่าคิราเมจินก็ว่าเล็กแล้วนะ พอมาเจอ GigantDriller เข้าไปนี่ก็ เล็กกว่านิดนึงอะ่ะ แต่ก็ถือว่าน่ารักดีนะ ถือว่าเด็กจับถนัดมือดีนะเนี่ย และเนื่องจากว่าเซตที่เราซื้อมารีวิวทุกท่านได้ดูนั้นเป็นเซตพิเศษนะฮะ ก็จะแถมยานอีก2ลำ นั่นก็คือ Mashin Duston นะฮะ คันสีน้ำเงิน แล้วก็ Mashin Magellan นะฮะ ที่เป็นคันสีเขียว นี่วิธีที่จะนำไอยานทั้งสองลำเนี่ย เป็น vehicle ก็ทำได้อย่างนี้ฮะ เริ่มจาก Duston ก่อนเลย คันแรกนะฮะ พับหัวรถขึ้นมา เนี่ย เสร็จแล้ว ง่ายไหม นี่ ดูภาพช้าอีกทีนะฮะ นี่ พับหัว สั้นๆเลย ส่วนมาเจลลันนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ พับหัวรถออกมา นี่ โห ง่ายมากฮะสำหรับโหมดของ Vehicle ขนาดผมพากย์เองผมยังไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะง่ายขนาดนี้ ต่อไปนะฮะเราก็จะเอาอียาสองตัวเนี่ย มาแปลงเป็นโหมดติดกับหุ่นยนต์นะฮะขั้นแรกนะฮะเริ่มจากดัสตันก่อนเลย พับ ไอตัวที่เป็นหน้ารถออกมาจากนั้นก็ พับกลางข้างหลังออกมานี่จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะฮะ นี่แต่เดนสามารถถลายได้นะครับนี่เจ๋งปะล่ะ ส่วนมาเจลลันนะครับ โอเคมาดูกัน ขั้นแรกก็ต้อง พับหัว ให้ไป position นี้จากนั้นก็กาง ท่อปืนนี่ก็จะเป็นปืนนะฮะยิงปิ้วปิ้วปิ้ว แค่นี้นะครับง่ายๆครับผมพอต่อกับหุ่น Giant Driller ปุ๊บก็จะกลายเป็นร่างที่ชื่อว่า Giant Driller Giga Mori Special นั่นเองครับผมซึ่งเอาจริงๆนะมันยังขาดไอตัวมาชินโชเวโลของคิราเมเยลโลไม่งั้นมันก็จะสมบูรณ์แหละ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับการ รีวิวหุ่น Giant Driller นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับคลิปหน้านะฮะเราจะมารีวิวอะไรอีกนั้นก็รอติดตามได้นะครับสำหรับนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ